กลับมาอยู่ในช่วงที่ 2 ในช่วง Talk About นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยจำบอกไว้แล้วว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้เชิญเขามาพูดคุยกันแล้วเกี่ยวกับเรื่องว่าการที่เด็กๆเยาวชนของเราเนี่ยนะจะทำเทศกาลภาพยนตร์ระดับโลกวันก่อนพี่ตูนไม่อยู่
คือเชิญมาคุยแล้ว
ถูกต้องเชิญมาคุยกันแล้วอ้าวก็คือคุยแล้วแต่ว่าวันนั้นยังไม่ถึงบรรยากาศงานจริง
อ๋อแล้วจะคุยอะไรอีกล่ะฮะ อ๋อให้เห็นงานเลยวันนี้
ถูกต้องแล้วค่ะ เดี๋ยวเราให้พี่ตูนฟังคร่าวๆก่อนเผื่อว่าใครไม่ได้ดูเทปที่แล้วด้วยนะคะก็คือเป็นเยาวชนไทยของเราเนี่ยแหละค่ะ
ครับ อืม
จัดเทศกาลภาพยนตร์ระดับนานาชาติเลยค่ะ
โอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีคนที่ทำภาพยนตร์นานาชาติ
้
แต่ว่าเป็นระดับเยาวชนเท่านั้นนะคะ ที่ยังทำอยู่ยังเรียนอยู่มัธยมเรียนอยู่มหาลัยอย่างเงี้ย
อืม น่าชื่นชมมาก
ส่งหนังเข้ามาเนี่ยให้เราคัดประกวด แล้วก็เอามาจัดแสดงในงานนี้เลยค่ะพี่ตูน
อืม ครับผมพูดถึงงานในครั้งนี้ชื่อว่าเทศกาลภาพยนตร์นักเรียนนักศึกษานานาชาติจัดเป็นครั้งที่ 4 แล้วนะครับแล้วก็ชื่อย่อ BISFF นะฮะคือก็จะมี 2 ประเภท
ค่ะ
คือประเภทที่ประกวดกับเอามาฉายแสดงเฉยๆ
อืม ถูกต้องก็ไอ
นะครับก็คัดมาเพียบเลยเป็นร้อยๆเรื่อง
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็มีเรื่องที่เข้ารอบไปเนี่ยที่เป็นฝีมือของเด็กไทยเยาวชนไทยก็มีเหมือนกันค่ะซึ่งเดี๋ยวเราไปฟังน้องๆเขาดีกว่าค่ะว่าคนที่มีผลงานของคนไทยเนี่ยที่ได้รับการคัดเลือกเข้ามาจัดฉายในงานนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างไปฟังเขากันค่ะ
อืม
The delegates from several embassy in Bangkok, Professor Dr. Phot Sapianchai, former Deputy Minister, Ministry of Education, honorable guests, young filmmakers, ladies and gentlemen, welcome to the culturally colorful fourth Bangkok International Student Film Festival 2013. This dynamic film festival to be held during July 23rd to 28, 2013 at the Bangkok Art and Culture Center to celebrate the 50th anniversary of Bangkok.
The delegates from several embassy in Bangkok, Professor Dr. Phot Sapianchai, former Deputy Minister, Ministry of Education, honorable guests, young filmmakers, ladies and gentlemen, welcome to the culturally colorful fourth Bangkok International Student Film Festival 2013. This dynamic film festival to be held during July 23rd to 28, 2013 at the Bangkok Art and Culture Center to celebrate the 50th anniversary of Bangkok.
Can somebody tell me how did I end up here? Where are the trumpets? Why don't the people cheer? Everything's different. Everyone's gone away. Everything's different. Can somebody tell me? Can somebody tell me how did I end up here? Where are the trumpets?
ปลางทองช่างทำนะคะ วันนี้ก็ได้รับเชิญมาในงาน เทศกาลหนังนานาชาติของนักศึกษานะคะ เป็นเทศกาลหนังสั้นก็ค่อนข้างรู้สึกยินดีค่ะ เพราะว่าตัวเองก็อยู่ในแวดวงวงการของหนังมาก็พอสมควรแล้วอะค่ะ ก็ได้รับเกียรติเหมือนกันในการเชิญครั้งนี้นะคะ ค่ะแล้วก็งานวันนี้ค่อนข้างเป็นอีกงานหนึ่งที่เป็นเวทีสำหรับให้นักศึกษารุ่นใหม่ๆนะคะ ในเรื่องของแนวความคิดการทำหนังก็ขอต้อนรับน้องๆนักศึกษาทุกคนนะคะ เข้าสู่วงการหนังอย่างเต็มตัวแล้วกันนะคะ
ก็ชื่อ เฟรมเป็นประพันธ์ผลิตผลการพิมพ์นะฮะอยู่โรงเรียนสวนกุหลาบนนท์ครับผลงานของผมก็ชื่อคนสารคดีฮะคนสร้างเทียนครับ ก็มารู้จักงานนี้ได้ยังไง ผม เห็นผ่านในพวกงานประกวดตาม Facebook อะไรพวกนี้ฮะแล้วก็มีพวกรุ่นพี่ที่อยู่ม.กรุงเทพก็แนะนำมาครับว่างานนี้ก็มีเวทีเปิดสำหรับให้ เด็กนะเด็ก มัธยมครับผมได้ส่งผลงานกันมาฮะผมก็ส่งมาก็ ก็รู้สึกประทับใจครับที่มี งาน เวทีดีๆแบบนี้ให้ เด็กมัธยมได้มาส่งผลงานแชร์ไอเดียของตัวเองกันนะครับ
ชื่อคอปนะครับอนวัฒน์พรหมแจ้ครับ เรียนอยู่จากคำคณาธรนะครับ เป็นผลงานชื่อปัจฉิมนิเทศครับ ก็รู้จักได้รับรางวัล Big Kid นะครับ โครงการBangkok Student Film Festival นะครับ ก็รู้จักโครงการนี้มาจากแฟนเพจ Facebook อะครับ มีการแชร์ต่อๆกันมา ก็พอดีมีผลงานนี้พอดีก็เลยส่งเข้ามาร่วมอะครับ ก็ดีใจมากที่ได้รับรางวัลนะครับ ก็คนทำหนังก็อยากให้คนได้ดูผลงานนะครับ ก็แค่ได้ฉายก็ดีใจแล้วครับ
ใครอยากไปงานนี้วันพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ 28 กรกฎาคมนะฮะ งานจัดขึ้นถึงวันพรุ่งนี้นะครับ 28 กรกฎาคมที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครครับ
ใครอยากจะไปชมนะคะ แล้วก็อยากจะศึกษาข้อมูลเบื้องต้นก่อนว่าวันไหนจัดแสดงเรื่องอะไรบ้าง และยังมีการจัดเวิร์กช็อปอยู่หรือเปล่านะคะ
อืม
ก็สามารถเข้าไปดูผ่านทาง
ครับ
Facebook แล้วก็เว็บไซต์ด้านล่างนี้เลย
ใช่ชื่อยาวนิดหนึ่งยังไงลองลิงก์เข้าไปตามนี้นะฮะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ ยังอยู่กับแจมกับพี่ตูนเดี๋ยวเรากลับมากันในช่วง Clips of the Day ค่ะ